สวัสดีครับผมวันนี้พบกับโอม 74 Auto Garage นะครับวันนี้เรามาพูดเรื่องของล้อกันครับผม ถามว่าวันนี้ล้อเนี่ย มันมีผลต่อการขับขี่ยังไงมันก็มีผลค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะ ทำไมเราถึงเห็นว่ารถแต่งซิ่งต้องใส่ล้อซิ่ง นะครับ และล้อเดิมเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดคร่าวๆนะครับ3ข้อดีสำหรับการใส่ล้อซิ่งนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือเราจะเห็นได้ว่าล้อ2ชุดเนี้ย อันเนี้ยเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับผม ส่วนล้อนี้นะครับสีทองนี่เป็นล้อ แท้นะครับ RG2 นะครับผมซึ่ง เป็นล้อที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ Made in Japan เลยนะครับผม มาดูกันคร่าวๆนะครับเจ้าตัวสีทองเนี่ยครับเป็นล้อ RG2 นะครับผมเป็นล้อ Made in Japan นะครับ ก็ราคาก็แล้วแต่ว่าคนจะได้มาเท่าไหร่นะครับผมอย่างชุดนี้ผมซื้อมาเมื่อตอน 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยครับชุดหนึ่งอยู่มา 30,000 กว่าบาทนะครับ เป็นล้อแท้นะครับผม Made in Japan เลยนะฮะเจ้านี่นะครับเป็นล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมโรงงานของ Honda Accord นะครับผม ซึ่งตอนนี้รถ Accord ก็ใส่ล้อซิ่งอยู่นะครับผมอันนี้ก็เลยถอดออกมานะครับก็เลยเอามาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับล้อเดิมติดรถนะครับกับล้อซิ่งเนี่ยล้อซิ่งที่เป็นล้อแท้ Made in Japan เนี่ยครับไม่นับรวมแบบ งาน Copy ตอง A เลยนะครับอันนั้นก็ อยู่ที่คุณภาพของล้อนะครับแต่อันที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูกันเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นล้อที่เป็น Made in Japan แท้ๆเลยนะครับแรกเลยนะครับผมก็ จะเป็นเรื่องของ น้ำหนักของล้อนะครับซึ่งล้อที่เป็นล้อซิ่ง Made in Japan เนี่ยครับน้ำหนักก็จะมีน้ำหนัก อยู่เพียงประมาณ8กิโลนะครับผม
เรามาดูกันในส่วนของล้อของเดิมติดรถนะครับผม7เท่ากันโอ้โหเป็นไงฮะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ12กิโลได้นะครับผม
นี่แหละครับก็เป็นเหตุผล ข้อ1นะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักเบานะครับ แล้วในส่วนของข้อ2เนี่ยครับเมื่อพอน้ำหนักเบากว่ากัน5กิโลแล้วนะครับก็ในช่วยในเรื่องของอัตราเร่งครับผมถ้าคนที่เคยได้ใส่ล้อพวกนี้จริงๆแล้วครับ แล้วมาวันหนึ่งเนี่ยเราเอาล้อเดิมกลับมาใส่รถนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่าอัตราเร่งมันจะหายไปนะครับผม อย่างที่ 3 เลยนะครับ เรื่องของการกินน้ำมันครับ เนื่องจากว่าล้อที่มีน้ำหนักเบากว่าเนี่ยฮะเวลาที่เราใช้วิ่งเหมือนกับตอนที่รถวิ่งครับเหมือนคนเราครับ ถ้าเราใส่รองเท้าคอมแบทรองเท้าหัวเหล็กนะฮะแล้วเราให้เราไปวิ่งในสนามหนึ่งรอบเนี่ยครับ กับใส่รองเท้าวิ่งนะครับ ที่มีน้ำหนักเบานะครับ เราก็จะรู้ได้เลยว่าใส่รองเท้าวิ่งเนี่ยมันวิ่งได้ดีกว่า มันสบายกว่า มันไม่เหนื่อย รถยนต์ก็เช่นกันนะครับ ถ้าคุณได้ใส่ล้อที่มีน้ำหนักเบาให้เขานะครับ แล้วก็ ทำให้ เขาเนี่ยสามารถวิ่งได้ดีกว่า อัตราการประหยัดก็จะเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ 3 ข้อดีสำหรับการใส่ล้อซิ่งนะครับ แต่ล้อซิ่งในที่นี้ที่ผมเอามาให้ดูนี่เป็นล้อซิ่งแบบล้อแท้นะ ขอบ 17 เท่ากันนะ ในของสเปคความกว้าง ความหนาความลึกของล้อ 2 ชุดนี้ไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดู ออฟเซ็ตของล้อนะครับ แล้วก็ความกว้างของล้ออีกทีนึงนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูต่อไปใน EP หน้านะครับผม สำหรับช่วงสาระก็มีนะครับ by 74 Auto Garage นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆ อย่างนี้นะครับ ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมในการทำคลิปที่ดีๆต่อไปนะครับผมจะหาคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เพราะ 74 Auto Garage เราไม่ได้ขายเพียงแต่รถยนต์แต่เราขายศิลปะบนยานพาหนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ